สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผม Ronnarit อ้นทองนะครับ นี้พามาอัปเดตทุเรียนมูซานคิงนะครับ ทุเรียนเสียบข้าง เสียบยอดมูซานคิงนะครับ ผ่านไปสอง เอ่อเกือบสองเดือนนะครับ ดูครับมีการแตกยอด แตกใบได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูมูซานคิงครับ สมบูรณ์มากครับแตกใบใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ดูครับ แตกเป็นพวงเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งชุดใบนะครับ หนึ่งชุดใบแล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดใบที่สองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ใบใหญ่มากนะครับ นี่ครับจะมาให้ เทคนิคดีๆอีกแล้วครับ นี่ครับ แขนงทุเรียนพื้นเมืองนะครับที่งอกมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดึงออกนะครับ ดึงออกให้หมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้ ยาวนะครับเขาก็จะดึงอาหารจากยอดพันธุ์ดีของเรานะครับทำให้ยอดของเรา ชะงักนะครับ ครับ สวยงามครับต้นนี้มูซานคิงนะครับทุเรียนเสียบข้าง นี่ครับ สวยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาถ่าย ให้เพื่อนๆรับชมกันแบบเพลินๆนะครับ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ